มาแล้วบัวเร็ว บัวขาวนิน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็ พาลูกสาวกับลูกชายจอมดื้อ ลงมาเที่ยวป่ายางเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อย อยู่แต่ในบ้าน เดี๋ยวจะเซ็ง มาตกปลาด้วยวันนี้ โอ้มองไม่เห็นทุ่นเลย ทุ่นอยู่นู่น เมื่อวานเห็นมีปลานิลขึ้น เลยมาตกสักหน่อย เหยื่อที่ใช้ก็ อาหารปลาดุก กับไส้เดือน เอ้าสองตัวทำอะไรอ่ะนะมานี่เร็ว มาให้ลูกเร็ว พามาตกปลาแล้วมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย เนี่ยบัวเร็ว อยู่ในบ้านก็ร้องกันเดี๋ยวเราจะเบื่อกัน เดี๋ยวลูกเร็วมา นิน ไปหาแม่ไปแม่นั่งอยู่นู่นนะ ไม่วิ่งเล่นกันนะลูก ทำอะไรบัว หนูบัวขาว ไปเร็วไปนู้น ดูพ่อตกปลาดีกว่าไป ปลามันกำลังดึงทุ่นกระดุกกระดุกกระดุกแล้ว เอาตะกี้มันยังดุกดุกอยู่เลยทุกคน ก็หางไปเกี่ยวปลาไม่พ่อทีลูก วานพ่อเห็นปลานิลอยู่นะ วานเช้าลงมาเห็นปลานิล อันเนี้ยปลานิลดำปลานิลดื้อ ตกใจอะไรปลานิล อันนี้นินดื้อ มันกำลังดุกๆเลยทุกคน มาลุ้นกันครับจะได้เปล่าวันนี้ จะได้ติดมือ กลับด้วยเปล่า นี่ก็เพิ่งทำงานเสร็จ เพิ่งจะกรีดยางเสร็จ อย่างเงี้ยเขาพอได้ออกจากกรงมาก็อยู่อย่างเงี้ยออกจากบ้านไอ้กรงนะไม่ค่อยได้อยู่หรอก เมื่อคืนก็ปล่อยทั้งคืน ปล่อยนะแต่นอนเฝ้า ปล่อยได้พ่อต้องออกมานอนเฝ้า ไม่ใช่ว่าปล่อยแล้ว ย่องอะไรบัว บัวย่องอะไรลูก ย่องใหญ่ ย่องเหมือนมีอะไรยุงกัดหูลูก พาลูกมาตากยุงซะแล้ว ผมเห็นมันดึงวน นานเนี้ยแล้วคุณ มันไม่ดึงทุ่นจมบางทีอะ
นี่
เล่นเหยื่อ
เห็นปะเห็นตัวปลา พันไม้3-4 รอบ
แล้วปลามันก็ดึงทุ่นพันในไผ่ คน อันนี้ปลานิลปลานิลดื้อ นินดื้ออันนี้ไม่ได้นินดื้อ เอาไปไหนไม่ได้อันนี้ ไปวัดโคกหม้อหลวงพ่อยังส่งคืนเลย วัดโคกหม้ออยู่ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน อยาก ใครรู้มั่งว่าวัดโคกหม้ออยู่ไหนบอกก็จะเอาปลานิลดื้อไปปล่อย
เคยได้ยินแต่เขาพูดกันวัดโคกหม้อโคกหม้อวัดโคกหม้อมันอยู่ที่ไหน วัดโคกหม้อเนี่ย ไปวิ่งเล่นกันไปลูกไป
หนูบัวเจออะไรลูก
ต้องเสียงดังหน่อย เบาได้ไหม กำลังดูไม่
หนูบัวเจออะไรคะ บัว นั่งดูปลานิลเหรอ
ไอ้นินมันไปนั่งอะไรที่นู่น
พ่อก็ดูปลาพ่อตกปลานิลลูกนั่งดูปลานิล งงกันไหมคะ พ่อตกปลานิลลูกนั่งดูปลานิล เน้น ทำอะไรลูก
หันกล้องไปหามัน
นู่นเห็นไหมคะ เห็นปลานิลไหมคะนู่นดำดำนู่น ดำดำกำลังเดินไปนู่น ลูกไปไหนเนี่ยน่ะ ไปไหนลูก ปลานิล เนนเอ้ย
เดินใหญ่
อย่าไปใหญ่นะลูกนะ มาเร็ว ป่ายางนี่แม่ มีทั้งป่ามังคุด
ป่านะครับป่าอันนี้ไม่ใช่สวนนะครับป่า
ป่ายางจริงๆนะคะไม่ใช่สวนยางถ้าสวนยางต้องเตียนฝ่านี้อันนี้เขาเรียกว่าป่ายางค่ะ
ป่าครับป่า
ป่าจริงๆ หนูบัว เจออะไรลูก หนูเจออะไรก็บอกแม่มั่งอะ แม่จะได้วิ่ง
ตกใจเลยเขาอะ
หนูเจออะไรก็บอกแม่ล่วงหน้าแม่จะได้วิ่งไม่ใช่อะไรหรอกไม่ได้วิ่งไปช่วยหนูนะ วิ่งหนี
แม่จะวิ่งหนีค่ะ
แม่วิ่งหนีนะไม่ได้วิ่งไปช่วยหนู แม่หนูเจออะไรแต่ละอย่างนี่
ดูมันทำไหมเนี่ย
ดูเขา นี่มานั่งดูพ่อตกปลา ได้พาเขามาเที่ยวด้วย ว่าอยู่บ้านก็ร้อนเหลือเกิน พามาหนุนปานิน ปานินเอ้ย มาเร็ว เร็วเร็วปานินเร็ว มองไม่เห็นนะปานินอยู่ในป่าหญ้า บอกแล้วว่าป่ายางนะเดินมาละนะ ดำๆนะไม่ใช่ใครนะ อย่าคิดว่าเป็นก้อนอะไรนะคะ ปานินดำจริงๆ ดื้อก็ดื้อ ดำดื้อ ดื้อเปล่าดำอ่ะ
เหลือมันเออ
ฮะ ดำดื้อ มาละ ดำดื้อได้อะไรลูกไปดูตัวอะไร ฮะ ดูตัวอะไร นี่เจอตัวอะไรก็บอกแม่มั่งนะ ฮะเจอตัวอะไรก็บอกแม่มั่งโอ้โห บัว นี่ เอ้ยพ่อได้ปลาพ่อได้ปลานิลพ่อได้ปลานิลโอ้ยพ่อได้ปลานิลโอ
เนี่ยไม่กลับมือเปล่าแล้วครับวันนี้
้ยพ่อได้ปลานิลด้วยเห็นเปล่าดำพ่อได้ปลานิล บัวเร็วบุเนน
นิน นิน นินพอได้ปะนินลูก <laughs> เออ
<laughs> พ่อได้ปลานิล ทุกคนเห็นไหมคะโอ้ยวันนี้ไม่กลับมือเปล่าแล้วค่ะ
เออ
เอ้ย วันนี้ไม่กลับมือเปล่าแล้ว
เอาเปล่า
สมก็
เอาเปล่า
ปลานิลเอาปลานิลไหมลูก
นินเอานินไหมลูก
นินเอานิน
เออเอา
<laughs> ยังไง เอาปลานิลวิ่งหนีเลย
นินวิ่งหนีปะนินทำไมลูก
วันนี้ไม่กลับมือเปล่าแล้ว
ได้แล้วครับทุกคน
<laughs> ได้ปลานิล <laughs> โอ้ปลานิล ปลานิลวิ่งหนีปลานิลหนูปลานิลวิ่งไปซุกนู่นเลย <laughs> อะไรพ่อพ่อตัวอะไรพ่อโอ้ยพ่อตัวอะไรพ่อ พ่อมันคือตัวอะไรอะพ่อ อุ้ยพ่อจะแกล้งหนู พ่อจะแกล้งหนู
โอเค ครับฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ